พิธาไม่หนุน ตะวัน ปมขบวนเสด็จวอนสังคมตั้งสติผลักคนรุ่นใหม่ออกไปไม่เป็นผลดี พิธาปัดหนุน ตะวัน ปมขบวนเสด็จแจงคนละเรื่องเป็นนายประกันวอนสังคมตั้งสติหาทางออกร่วมกันชี้ผลักคนรุ่นใหม่ออกไม่เป็นผลดี เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ซุ้มประตูวัฒนธรรมไทย จีนถนนเยาวราชนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่เป็นนายประกันให้นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันนักกิจกรรมทางการเมือง โดยนายพิธากล่าวว่าตนคิดว่าไม่สำคัญในฐานะที่เป็นนักการเมืองและคนไทยคนหนึ่งก็กังวลถึงสถานการณ์บ้านเมืองและอนาคตของคนรุ่นใหม่ด้วยจึงอยากเชิญชวนทุกคนตั้งสติเข้าใจว่ามีหลายฝ่ายไม่สบายใจกังวลใจและต้องการความเข้าใจตนก็อยากให้ทุกฝ่ายคลี่คลายสถานการณ์ไม่ให้แตกร้าวไปมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามการผลักเยาวชนคนรุ่นใหม่ออกไปไม่น่าจะเป็นผลดีต่อภาพรวมตนอยากจะให้ร่วมมือกันหาทางออกย้ำว่าไม่อยากให้เกิดความรุนแรงไปมากกว่านี้ ผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะนายพิธาสนับสนุนพฤติกรรมของเยาวชนกรณีขบวนเสด็จหรือไม่นายพิธากล่าวว่าคงไม่ใช่สนับสนุนส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับนายประกันเป็นเรื่องสิทธิการประกันตัวต้องแยกเป็นกรณีควรใช้ความละมุนละม่อมหาทางออกร่วมกันเพื่อทำให้สถานการณ์คลี่คลาย เมื่อถามย้ำว่าจุดยืนของนายพิธาต่อการกระทำของนางสาวทานตะวันเป็นอย่างไร นายพิธากล่าวว่ากังวลใจแต่เข้าใจ เมื่อถามว่าวันนี้กลุ่มเยาวชนมีการทำกิจกรรมและเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นนายพิธากล่าวว่ารู้สึกกังวลทุกฝ่ายควรตั้งสติและทุกภาคส่วนของสังคมต้องช่วยกันหาทางออกจากความขัดแย้งในเรื่องนี้ เมื่อถามว่าจะมีการยื่นประกันตัวกลุ่มเยาวชนคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่เพราะในพรรคก้าวไกลมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนายพิธากล่าวว่าเรื่องนี้ต้องแยกสิทธิ์ในการประกันตัวทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถูกสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน นายพิธากล่าวต่อว่าส่วนการอารักขาบุคคลสำคัญของประเทศก็เป็นอีกเรื่องแต่การแสดงออกก็เป็นอีกเรื่องเช่นกันอย่าไปผูกรวมจะทำให้การแก้สถานการณ์ไม่ได้และแตกแยกไม่เป็นผลดีต่อสังคมไทย ก้าวไกลร่วมรุษจีนเยาวราชคึกคักชัยธวัฒน์พิธาขอพรให้มั่งมีสีสุข ก้าวไกลร่วมงานตรุษจีนเยาวราชพบปะประชาชนคึกคักชัยธวัฒน์พิธาขอพรให้มั่งมีสีสุขเป็นปีแห่งความหวังของทุกคน วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรคก้าวไกลนำโดยชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคและพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยสสทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่ออาทิปารเมศวิทยารักษาสสกรุงเทพเขตหนึ่งพริศวัชรสินธุเบญจาแสงจันทร์สุภโชติชัยศักดิ์ร่วมกิจกรรมตรุษจีน สองห้าหกเจ็ด ที่ถนนเยาวราชโดยเดินพบประชาชนเริ่มต้นที่ซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีนไปจนจบที่ศาลเจ้าไต้กงบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้ามาขอถ่ายภาพและให้กำลังใจขณะที่แกนนำพรรคก้าวไกลเดินทักทายประชาชนตามร้านค้าต่างๆตลอดเส้นทางโดยระหว่างการเดินชัยธวัฒน์ได้ชวนเพื่อนสสแวะร้านของหวานชื่อดังของเยาวราชอย่างสวีทไทม์และชิมชอบชมอาหารวัฒนธรรมหลากหลายเมนู พิธากล่าวว่าขออวยพรเนื่องในวันตรุษจีนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีทุกอย่างเป็นไปตามปรารถนาเป็นปีแห่งความหวังของคนทุกคน ด้านชัยธวัฒน์กล่าวว่าพรรคก้าวไกลมาร่วมอวยพรเนื่องในวาระตรุษจีนซึ่งเป็นวาระสำคัญที่สุดของปีของพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนรวมถึงคนไทยทุกคนขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขรุ่งเรืองไปพร้อมกัน ปารเมศกล่าวว่าเยาวราชเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่สำคัญมีชื่อเสียงระดับโลกด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอาหารริมทางงอสตรีทฟู้ดรวมถึงชุมชนที่มีประวัติศาสตร์และมีอัตลักษณ์จึงควรได้รับการส่งเสริมให้เป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเยาวเชิงวัฒนธรรมอย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมามีประเด็นเรื่องทุนต่างชาติเข้ามาในพื้นที่เห็นว่าภาครัฐต้องมีมาตรการในการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดความไม่เป็นธรรมและลดโอกาสเติบโตของธุรกิจของคนในพื้นที่